สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินคนเดิมอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องหลอนๆ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วนี่เองครับ ผมได้พบกับแฟนในแอปหาคู่ ก่อนที่หนึ่งเดือนต่อมา เราจะตกลงปลงใจคบหากัน แต่เป็นผมที่เก็บข้าวของย้ายจากกรุงเทพมาอยู่กับแฟนที่ชัยนาท ชัยนาทยังไม่เจริญเท่ากรุงเทพ โดยเฉพาะอำเภอที่แฟนผมอยู่ ส่วนใหญ่ พื้นที่แถวนี้จะเป็นพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน ทั้งถนนจะเป็นทางลาดยาง แต่บางเส้นก็ไม่มีไฟฟ้า ข้างทางจึงค่อนข้างเปลี่ยวมืดวังเวงในตอนกลางคืน บ้านของแฟนผมอยู่ข้างทาง ห่างจากที่ว่าการอำเภอ ห้ากิโลเมตรได้ ตรงข้างทางของที่ว่าการอำเภอ มีร้านสะดวกซื้ออยู่ด้วย ช่วงเดือนแรกที่ผมมาอยู่บ้านแฟน ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสามทุ่ม ผมหิวมาก แต่ร้านค้าในชุมชนปิดกันหมดแล้ว ชาวบ้านก็เข้านอนกันหมด ผมเลยชวนแฟนไปซื้ออะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อแทน แต่แฟนผมหลับไปแล้ว ปลุกเท่าไหร่ เธอก็ไม่ยอมลุกไปกับผมด้วย สุดท้ายผมก็เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอง จำได้ว่าตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างถนนคนเดียว ซึ่งบรรยากาศก็มืดวังเวงมาก จะเห็นทางข้างหน้าแค่ที่แสงไฟหน้ารถส่อง ถึงจากนั้นก็มืดสนิทสองข้างทาง มีแต่ป่าพงหญ้า ห่างกันจะมีบ้านอยู่สองสามหลังตามรายทาง ถ้าตอนนั้นดวงซวย มีใครมาดักตีผมข้างทางก็คงไม่มีใครรู้ คงไม่มีใครเห็นว่าที่นี่ตอนนี้มันน่ากลัวมาก ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแฟนมาสักสามกิโลเมตรได้ ก็เห็นรถหกล้อภายในรอบตัวรถสว่าง โผล่ออกมาจากข้างทางฝั่งขวา ลัดสวนทางมาช้าๆ แต่ที่น่าด่ามากๆก็คือ พี่แกเล่นเปิดไฟสูงใส่ผม ผมมองทางไม่เห็น เมื่อผมมองทางแทบไม่เห็นก็เลยต้องเบรกรถเข้าข้างทางก่อน รอจนเขาห่างออกไป ผมจึงขี่รถต่อไปได้ ขี่ไปก็ด่าหกล้อในใจไปด้วย พอผมไปถึงร้านสะดวกซื้อข้างที่ว่าการอำเภอ ผมก็เดินตรงเข้าไปหยิบข้าว หยิบไส้กรอกกับน้ำอัดลม หอบออกมาวางไว้ที่เคาน์เตอร์จ่ายเงิน แล้วเพิ่งจะสังเกตเห็นเองว่า ภายในร้านเงียบสนิท ไม่มีลูกค้าหรือพนักงานคนอื่นเลย ผมหันซ้ายมองขวา พนักงานสักคนก็ไม่มี แต่ไม่หันกลับมาที่เคาน์เตอร์ กลับมีพนักงานชายคนหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบต้นๆ ตัวผอม สูง หน้าตาดี แต่ดูโทรมไปหน่อย หน้าเขาดูซีดๆ เหมือนคนอดหลับอดนอนมานาน เขาถามผมว่า พี่ พี่มาจากไหน ผมงงที่ถามอะไรแบบนี้ ก่อนจะบอกชื่อหมู่บ้านของแฟนผม ทางนั้นถนนมืดนะพี่ มันอันตราย พี่รอกลับพร้อมผมไหมล่ะ วันนี้ผมไม่สบายจะขอลากลับตอนสามทุ่มครึ่งนี่แหละ ตอนนั้นสามทุ่ม แล้วมันธุระอะไรของผมที่ต้องรอเขา ก็เลยบอกไปว่า ไม่เป็นไรครับน้อง พี่กลับเองได้ เออ ถ้างั้นก็คิดเงินให้พี่หน่อยสิ รอแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวก็มีคนมาคิดเงินให้พี่เองแหละ ผมคิดในใจ แล้วทำไมเองไม่คิดเงินให้พี่วะ ไม่ทันไร ก็เห็นพนักงานหญิงเปิดประตูออกมาจากห้องเก็บของ เดินมาคิดเงินให้ผมที่เคาน์เตอร์ รายนี้ดูจะง่วงๆซึมๆ แล้วก็พูดจาอะไรสักคำ พอคิดเงินเสร็จเรียบร้อย ผมกำลังจะหันหลังเดิน ก็ยังเห็นไอ้หนุ่มนั่นยืนอยู่ข้างหลังพนักงานหญิง มองหน้าผมเหมือนจะให้ผมรอกลับด้วย ผมแกล้งไม่สนใจ เดินออกจากร้านสะดวกซื้อไป ขากลับ ผมก็ยังขี่รถอย่างระมัดระวังเหมือนเดิม ภาวนาให้ถึงบ้านโดยเร็วที่สุด ตอนนั้น ทั้งหิว ทั้งกลัว เกิดมาสามสิบกว่าปีไม่เคยต้องมาขี่รถคนเดียวบนถนนมืดๆแบบนี้ ที่สำคัญคือ ไม่มีรถคันไหนวิ่งผ่านเลย จนผมขี่รถมาเรื่อยๆ ก็เริ่มเอะใจขึ้นมาว่า ทำไมถึงไม่ถึงบ้านแฟนของผมสักที ถนนก็ชักจะไม่คุ้นตา แล้วขาไปผมไม่ได้ขี่รถข้ามสะพาน แต่ทำไมขากลับถึงมีสะพานให้ผมข้ามด้วย ขี่ไปอีกหน่อย ก็เห็นเงาทะมึนของต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ผมมั่นใจเลยว่า ระยะทางจากบ้านแฟนไปร้านสะดวกซื้อไม่มีต้นไม้ต้นนี้แน่นอน มันน่าจะเลยบ้านแฟนมาไกลแล้ว ก็เลยวกรถกลับมาทางเดิม ระหว่างทางที่ขี่รถมาเรื่อยๆ ก็พยายามมองข้างทางไปด้วยว่า บ้านแฟนอยู่ที่ไหน แต่ก็มีแต่ป่า พอผมขับไปอีก ก็เห็นแสงไฟจากหน้าร้านสะดวกซื้อ อยู่ไม่ไกล แสดงว่า ตอนนั้นผมคงขี่เลยบ้านแฟนมาอีกแล้ว ผมชักใจคอไม่ดี แล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้ติดตัวมาด้วย โทรหาใครก็ไม่ได้ เลยขี่รถวกกลับมาทางเดิมอีก คราวนี้ ผมขี่ช้าๆ ขี่ไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจอ บรรยากาศ มืดสนิท รถก็ไม่มีสวนมาเลยแม้แต่คันเดียว แต่แล้วผมก็เอะใจบางอย่างขึ้นมาว่า ทางข้างทางนั้นมีแต่ป่า ไม่มีซอยเลี้ยวเข้าไปเลย แล้วหกล้อก่อนหน้านี้ มันโผล่มาจากซอยไหนกัน ยังคิดไม่ถึงไหนอยู่ๆ ก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาจากด้านหลังของผม ผมเหลือบมองกระจกข้าง ก็ปรากฏว่า เป็นรถหกล้อวิ่งตามมาข้างหลังผม ผมจำไฟกระพริบที่ตกแต่งรถมันได้ มันคือรถคันเดิมที่เปิดไฟใส่ผมนั่นแหละ หกล้อบ้านั่น มันขับจี้หลังผมมาระยะไม่ถึงสิบเมตร ผมเร่งรถหนีมัน แต่มันก็ยังตามมาอีก เป็นเหี้ยอะไรของแม่งวะเนี่ย ตามกูมาทำไม มันจี้มาบีบแตรใส่ผมอีก ด้วยความที่ผมก็ขี่รถข้ามไปอีกเลนหนึ่งให้พ้นพ้น แต่หกล้อบ้าคันนั้นยังขับตามผมอีก ดูเหมือนจะไล่เหยียบกันอย่างนั้นเลย ผมเริ่มที่จะโมโห จึงชะลอรถจอดเข้าข้างทาง ว่าจะเคลียร์กับคนขับซะหน่อย ว่าจะเอายังไงกันแน่ หกล้อคันนั้นมันก็หยุดด้วย จากนั้นก็มีชายหญิงสองคนลงมาจากรถ เดินเข้ามาหาผม ท่าทางไม่น่าไว้ใจ ชายคนนั้นถามผมว่า มีอะไรหรือเปล่า พี่อะมีอะไรหรือเปล่า ทำไมขับจี้หลังผมแบบนี้ ผมถามกลับ สองคนนั้นยืนเงียบมองหน้าผม ซึ่งผมก็คาดเดาความคิดของเขาไม่ได้ แล้วตอนนั้นเองที่ผมสังเกตเห็นว่า ในขณะที่ไฟหน้ารถหกล้อส่องมาที่เราสามคน ผมจึงเห็นว่า ชายหญิงสองคนนั้นไม่มีเงา ผมก็เหลือบไปดูกระจกมองข้างมอเตอร์ไซค์ที่เห็นเงาชายหญิงสองคนนั้น แต่พวกเขากลับไม่มีเงาในกระจก ชิบหายแล้ว เจอผีหลอกหรือเปล่าวะ ผมคิดในใจ ยิ่งเป็นคนชอบฟังเรื่องผีด้วย แล้วไม่คิดว่าจะมาเจอคืนนี้กับตัวเอง ในคืนนี้ แต่ก็ยังทำใจสู้เสือพยายามไม่กระตกกระตาก แล้วผู้ชายคนนั้นก็ถามว่า อยากอยู่ที่นี่หรือเปล่า เขาถามผมแบบแปลกๆ แต่ผมยังไม่ทันตอบ ผู้หญิงก็ชี้นิ้วไปที่พื้นแล้วพูดว่า มาอยู่ตรงนี้แทนพวกเราได้ไหม เราไปไหนไม่ได้เลย ผมก็ยังงงกับคำถามนั้น แต่ลึกๆในใจก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องดี แล้วชายหญิงสองคนนั้นยืนมองหน้าผม ฉีกยิ้ม แล้วก็มีน้ำสีดำๆค่อยๆไหลออกมาจากปาก เลอะไปถึงเสื้อ ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปหมด คราวนี้ ผมว่าชัวร์แล้ว เจอดีเข้าให้แล้ว ตอนนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงดี จะวิ่ง ขาเจ้ากรรมก็แข็งขึ้นมา จนก้าวไม่ออก ตัวสั่น ใจเต้นแรง จึงตัดสินใจยกมือขึ้น พนมมือหลับตา แล้วสวดนะโมตัสสะวนไปวนมาด้วยความกลัวสุดขีด หวังว่าการสวดมนต์มันจะช่วยได้ แต่ผมคิดผิด จู่ๆ ผมได้ยินเสียงหัวเราะของชายหญิงคู่นั้น พวกมันเห็นเป็นเรื่องตลก หัวเราะแทบจะพร้อมกัน อยู่ๆ ก็มีมือเย็นๆของชายคนหนึ่ง จับมือผมที่ว่าอยู่ ผมตกใจ ลืมตาขึ้นมา ดูหน้าพี่ผู้หญิง อยู่ห่างจากผมประมาณ ห้าถึงหกก้าว เธอยื่นมือมาจับผมได้ยังไง ตอนที่ผมกำลังยืนตะลึงอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงเย็นเยือกว่า มาอยู่ตรงนี้แทนพวกเราได้ไหม พอพูดจบ ผมก็เพิ่งจะรู้ตัวว่า มือที่จับแขนผมอยู่หายไปแล้ว แต่มีมือมาจับที่คอแทน แล้วค่อยๆบีบแรงขึ้น ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก เริ่มหายใจไม่ออก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ผมไม่ฝืนหรือไม่วิ่งหนี รู้สึกเหมือนว่าความรู้สึกมันค้างอยู่อย่างนั้น มันเหมือนฝันมากๆ สักพัก อยู่ดีๆก็มีแสงไฟหน้ารถสว่างขึ้น มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามา ตอนนั้นทำให้ผมรู้ตัวว่ากำลังยืนอยู่ข้างๆคนเดียว ผมยังสับสนอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์เมื่อกี้ มันเป็นความจริงหรือเป็นความฝันกันแน่ มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งเข้ามาหาคือไอ้หนุ่มที่ร้านสะดวกซื้อนั่นเอง เขามาหยุดรถใกล้ๆ แล้วถามว่า เป็นไงมั่ง พี่เจอดีเข้าแล้วใช่ไหม ถึงได้ยืนแบบนี้ เอาจริงๆ ผมก็ยังงง แต่พอเดาจากคำถามของเขา ก็พอจะเดาได้ว่า ตรงนั้นมันต้องมีประวัติอะไรแน่ๆ แล้วเขาก็พูดต่อว่า ตามมา ก่อนที่พี่จะไปไหนค่อยว่ากัน พอพูดจบ เขาก็ขี่รถนำไป ส่วนผมก็รีบควบมอเตอร์ไซค์ตามหลังเขาไป ไม่ไกลจากตรงนั้นเท่าไหร่ ก็มาถึงหน้าบ้านแฟนผม ก่อนจะเข้าบ้าน เราสองคนก็หยุดรถคุยกัน ผมเปิดประเด็นถามไปเลยว่า ตรงที่ผมเจอ ตรงนั้นเคยมีประวัติอะไรมาก่อนหรือเปล่า น้องมันก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อเดือนที่แล้ว ช่วงกลางคืนกลางดึก เคยเกิดอุบัติเหตุรถหกล้อเสียหลัก ชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำลงข้างทาง ตายทั้งคนขับหกล้อและคนขี่มอเตอร์ไซค์ จากนั้นมาก็มีเรื่องเล่ากันว่า ใครที่ขับรถผ่านทางเส้นนี้ตอนกลางคืน มักจะเห็นเงาคนมายืนโบกรถบ้าง บางคนก็เห็นว่ามีรถหกล้อเปิดไฟสูงขับตามมา แล้วอยู่ๆก็หายไป เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของสามคนที่ตายไปนั่นแหละ พอเล่าจบ น้องมันก็ทักขึ้นมาว่า ผมก็เจอใช่ไหม ผมเล่าว่าเจออะไรมาบ้าง เป็นฉากๆให้มันฟัง ไอ้น้องมันก็ขำแล้วพูดว่า บอกแล้วไงว่าให้กลับพร้อมผม นี่ถ้าผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอ ไม่รู้ว่าป่านนี้พี่จะเป็นยังไงแล้ว พี่ก็คงเป็นผีเฝ้าที่นั่นแล้วแหละมั้ง ผมพูดกับน้องมัน ผมกลับแล้วแหละ พี่ยังไงพรุ่งนี้ไปทำบุญบ้างก็ดีนะ พูดจบ มันก็ขี่รถกลับไปทางเดิม ส่วนผมก็ขี่รถกลับเข้าบ้านแฟน เช้าวันต่อมา ผมพาแฟนไปวัดตั้งแต่เช้า แฟนถึงกลับแปลกใจว่า ไปโดนตัวไหนมา ถึงพากันเข้าวัดทำบุญ เพราะปกติไม่เคยเห็นทำแบบนี้มาก่อน ผมเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้เธอฟังว่า หลงทางแล้วเจอผีรถหกล้อ พอเล่าจบเธอก็ถึงกับอ้าปากค้าง ทางที่ไปซึ่งเธอก็รู้อยู่แล้วว่าข้างทางนั้นเกิดอุบัติเหตุจริงๆ แล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนที่ไอ้หนุ่มร้านสะดวกซื้อเล่าให้ผมฟัง โชคดีนะ ที่รอดกลับมาได้ ฉันเกือบได้หาแฟนใหม่แล้ว เออ ผิดหวังละสิ ว่าแต่ใครมาส่งเธอที่บ้านนะ ก็ไอ้หนุ่มทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ ขี่รถมาส่งที่บ้าน ได้ยินแบบนั้น แฟนผมก็ทำหน้าเหวอไปอีกรอบ เหมือนไม่อยากเชื่อ เธอถามย้ำว่า ไอ้หนุ่มที่ร้านสะดวกซื้อ ตัวผอมสูงหน้าตาดีใช่ไหม ผมก็ยืนยันว่า ใช่ แล้วเธอก็พูดด้วยสีหน้ามีเลสไนว่า อย่าลืมอุทิศส่วนบุญไปให้น้องเขาด้วยล่ะ น้องเขาน่าจะเป็นคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วถูกรถหกล้อเสยท้ายนั่นแหละ ผมเลยยืนอึ้ง งงไม่อยากเชื่อตัวเอง แต่ดูหน้าแฟนแล้วเธอจริงจังมาก พอออกจากวัดวัดนั้น ผมก็ไปเที่ยวร้านสะดวกซื้อ ถามหาไอ้หนุ่มที่ขี่รถไปส่งผมเมื่อคืน แล้วคำตอบที่ได้จากพนักงานก็คือ อ๋อ น้องคนนั้นเหรอคะ เขาเสียไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วค่ะ ผมถึงกับอึ้งไปเลยครับ แสดงว่าที่ผมเจอผีหลอกซ้ำหลอกซ้อนตั้งสองครั้ง ติดในคืนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ แต่ยังไงผมก็คงต้องขอบคุณน้องเขานะ ที่มาช่วย แถมยังบอกให้ไปทำบุญด้วย ผมว่าน้องเขาก็อยากได้บุญนั่นแหละ หลังจากนั้นผมก็ได้ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อที่น้องเขาเคยทำงาน ไปทำบุญให้เขาอีกรอบหนึ่ง เพราะผมคิดว่าเมื่อมีคนทำดีกับเรา เราก็ควรตอบแทนเขาเช่นกันครับ และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ